ซุปตาร์สาวทวิตตัดพ้อรัว ๆ หลังเจอทัวร์ลงถี่ ยันไม่เคยชินเรื่องแบบนี้ ขยับตัวอะไรนิดหน่อยก็เป็นที่จับตามอง และมักจะถูกพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์จนเป็นดราม่าอยู่บ่อยครั้ง สำหรับนางเอกซุปตาร์ ใหม่ ดาวิกา ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นดราม่าโดนชาวเน็ตโจมตีหลังเผลอเรียกพีพี กฤษฏ์ว่าลูกสาว น้องสาว ล่าสุดใหม่ ดาวิกาก็ได้ทวิตข้อความเชิงตัดพ้อเบาๆว่า โดนด่าฟรีมาเยอะ เอาจริงไม่เคยชินเลยนะ มันกระทบความรู้สึกตลอด ต่อให้บอกว่าเราโอเค เราเข้าใจคนที่ว่าเรา ใหม่ต้องฝึกจิตใจให้เข้มแข็งและปล่อยวางกว่านี้อีกนั้นคือทางออก สิ่งหนึ่งที่ทำให้ใหม่จะไม่ทำคือจะไม่ทำร้ายความรู้สึกใครต่อให้ใหม่โดนใครทำร้ายมามากแค่ไหน ใหม่จะหยุดมันด้วยความนิ่งและเก็บไว้เองเสมอ และเธอยังบอกอีกว่าใหม่ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและเข้าใจในตัวใหม่นะคะ และใหม่อยากเป็นคนนั้นให้ทุกคนเหมือนกัน อยากมอบพลังดีๆให้ทุกคน และอยากให้รู้ว่าคุณคือคนสำคัญและมีค่ามากๆ และคู่ควรที่จะมีความสุขในทุกวัน